คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับมูลนิธิรามาธิบดี ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอเชิญชมรายการถ่ายทอดสดการกุศลพิเศษ หนึ่งน้ำใจล้านคำขอบคุณ ซึ่งเป็นกิจกรรมประจำปีที่จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้จัดขึ้นเป็นปีที่ เก้า เพื่อแสดงความขอบคุณในน้ำใจของคนไทยที่ได้ให้ความช่วยเหลือกันตลอดมา อีกทั้งยังเป็นการหารายได้สนับสนุนพันธกิจในด้านต่างๆ ของมูลนิธิรามาธิบดี โดยในการจัดกิจกรรมหนึ่งน้ำใจล้านคำขอบคุณครั้งที่ เก้า นี้ รายได้ทั้งหมดร่วมสมทบทุนการสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ
การที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ได้ริเริ่มโครงการสถาบันการแพทย์จักรีบดินทร์ขึ้น ก็เพื่อที่จะตอบสนองต่อพันธกิจหลักของคณะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการผลิตบัณฑิต บุคลากรทางสาธารณสุข ให้มีความเหมาะสม แล้วก็ ตรงตามที่สังคมต้องการยิ่งขึ้น ร่วมกับความต้องการของชุมชนที่อยู่รอบๆ รวมทั้ง ภูมิภาคตะวันออกที่ต้องการ ศูนย์การแพทย์ ขนาดใหญ่ที่จะรองรับการให้บริการในในในแถบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น วัตถุประสงค์หลักๆของการสร้างสถาบันการแพทย์จักรีบดินทร์ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยก็จะมีประมาณสามข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งคือทำยังไงให้เกิดความเป็นเลิศด้านการศึกษา ถ้าขยายความก็หมายความว่าทำอย่างไรคณะแพทย์เราเนี่ยจะผลิตบัณฑิตหรือบุคลากรทางการแพทย์ ที่มีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำที่ มีจิต สาธารณะที่อยากจะเข้าไปปรับเปลี่ยน สังคมสุขภาวะของสังคมให้ดีขึ้น อันดับที่สองก็คือ เนื่องจาก ชุมชนแถบนั้นเนี่ยมีโรงงานอยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโอกาสที่จะมีการสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาชีวเวชศาสตร์ ข้อที่สามคือ อยากจะสร้างโอกาสที่เกิดความร่วมมือระหว่างโรงเรียนแพทย์และ การให้บริการของกระทรวงสาธารณสุข ที่สร้างเป็นโมเดลต้นแบบนะครับที่มีการผสมผสานระหว่างหน่วยงานและทำให้เกิดประโยชน์กับสังคมให้ได้มากที่สุดขณะนี้การก่อสร้างทางกายภาพก็ดำเนินไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่า เอ่อ เราน่าจะเปิดให้บริการได้เบื้องต้นเนี่ยประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับแต่ว่าคิดว่าจะเปิด อย่างเป็นทางการเนี่ยคงประมาณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ คือเราประมาณการนะครับอย่างที่เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างที่พูดทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องใช้งบประมาณประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน นะครับ ที่เราได้ สนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยก็ประมาณ หกพัน ล้านนะเพราะฉะนั้นก็ยังมีส่วนที่เราจะต้องหาเพิ่มเติม อีกค่อนข้างมากนะครับ การที่มีโครงการสถาบันการแพทย์จักรีบดินทร์เนี่ย จริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักเลยก็คือเพื่อประโยชน์ของสังคมนะครับทำยังไงถึงจะผลิตแพทย์ที่มีคุณภาพนะครับที่มีคุณธรรมจริยธรรมออกไปรับใช้สังคมทำยังไงเราถึงจะ ให้การบริการประชาชนในในภูมิภาคตะวันออกให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำยังไงถึงจะสร้างโมเดล การดูแลสุขภาพของชุมชนที่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คือก็จะเกิด ประโยชน์กับสังคม แต่ว่า เนื่องจากทรัพยากรมีจำกัดนะฮะงบประมาณก็ได้จำกัดเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ต้องการจะสร้างอันนี้เราก็จะเน้นนะฮะอย่างที่สโลแกนที่พูดไว้คือหนึ่งคนได้ศึกษาหลายคนได้ชีวิตของรามาธิบดีนะครับ
รายการพิเศษหนึ่งน้ำใจล้านคำขอบคุณครั้งที่ เก้า จะมีการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม Family ช่อง สิบสาม ระบบดิจิตอลในวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ความพิเศษในปีนี้นอกจากจะมีเหล่าดารานักแสดงจิตอาสามาร่วมรับโทรศัพท์แล้วยังมีละครพิเศษเรื่องคนสำคัญและรองเท้าข้างสุดท้าย ที่สะท้อนผ่านฝีมือการแสดงของดาราชั้นนำอย่างเจมส์มารับบทเป็นนายแพทย์สัตวรรษอาจารย์หมอหนุ่มผู้ทุ่มเท และเดียนาฟลีโป้รับบทเป็นร้อยช่างคุณหมอใจดีแห่งโรงพยาบาลรามาธิบดี โดยละครพิเศษเรื่องคนสำคัญได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของผู้ป่วยสองแม่ลูกที่พลิกฟื้นมีชีวิตใหม่เมื่อได้รับเงินรักษาจากผู้บริจาคผ่านมูลนิธิรามาธิบดี ผู้มีจิตศรัทธาที่ต้องการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล สามารถโทรเข้ามาแสดงความจำนงร่วมบริจาคได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ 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 หก สี่ หก และสามารถโอนเงินบริจาคได้ที่ ชื่อบัญชี มูลนิธิรามาธิบดี ธนาคารไทยพาณิชย์ บัญชีกระแสรายวัน สาขารามาธิบดี เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง หก สาม ธนาคารกรุงเทพบัญชีกระแสรายวัน สาขาศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์ เลขที่บัญชี ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า ธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์ สาขาศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์ เลขที่บัญชี แปด เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ แปด สาม ธนาคารกรุงไทย บัญชีออมทรัพย์ สาขาเตาปูน เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 หก ห้า แปด สาม หนึ่ง ธนาคารกรุงศรีอยุธยา บัญชีออมทรัพย์ สาขาสี่แยกสะพานกรุงธน เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ธนาคารทหารไทย บัญชีออมทรัพย์ สาขาสนามเสือป่า เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เพื่อร่วมมอบโอกาสให้ทุกชีวิตพ้นจากความเจ็บป่วย หนึ่งคนได้ศึกษา หลายคนได้ชีวิต